และที่สำคัญมันง่ายมากๆเวลาที่เราย้ายมือถือหรือว่าใช้มือถือใหม่ไม่ว่ามือถือเครื่องใหม่ของเราจะอยู่ที่ไหนหรือว่ามือถือเครื่องเก่าของเราเนี่ยมันพังหรือว่าเสียหายแล้วไม่สามารถกู้ข้อมูลได้แต่เราสามารถไปดึงข้อมูลที่เราฝากไว้บนคลาวด์ตรงนั้นนะครับมาใส่ในมือถือเครื่องใหม่ได้แบบง่ายๆเลยครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมกลับมาพบกับผมนายตึ๋งหนืดอีกเช่นเคยนะครับและในที่สุดระบบ backup ข้อมูลแบบออนไลน์แบบนี้ก็ได้ถูกนำมาใช้สักทีนะครับใช่แล้วครับผมกำลังพูดถึง Google One นั่นเองนะครับ Google One เป็นหนึ่งแอปพลิเคชันดีๆที่ถูกพัฒนามาโดย Google นะครับถ้าให้เข้าใจง่ายๆนะครับ Google One เนี่ยมันเป็นการรวม Google Drive Google Photo นะครับหรือว่าระบบต่างๆของ Google ที่เป็นการสำรองข้อมูลไว้บนคลาวด์แบบออนไลน์เนี่ยมาไว้ในแอปพลิเคชันเดียวกันเลยครับเจ้า Google One เนี่ยสามารถสำรองได้ทั้งข้อมูลรูปภาพวิดีโอรายชื่อเบอร์โทรแล้วก็ฟีเจอร์ต่างๆที่เราลิงก์กับ Google นั่นเองนะครับโดยเจ้า Google One จะให้พื้นที่มาให้เราใช้ฟรีๆแบบสิบห้ากิกนะครับมันก็จะคล้ายๆ Google Drive นั่นเองนะครับคุณผู้ชมแต่ที่มันสะดวกมากขึ้นก็คือเราสามารถตั้งค่าซิงค์ข้อมูลเหล่านี้ได้อัตโนมัติและที่สำคัญมันง่ายมากๆเวลาที่เราย้ายมือถือหรือว่าใช้มือถือใหม่ไม่ว่ามือถือเครื่องใหม่ของเราจะอยู่ที่ไหนหรือว่ามือถือเครื่องเก่าของเราเนี่ยมันพังหรือว่าเสียหายแล้วไม่สามารถกู้ข้อมูลได้แต่เราสามารถไปดึงข้อมูลที่เราฝากไว้บนคลาวด์ตรงนั้นนะครับมาใส่ในมือถือเครื่องใหม่ได้แบบง่ายๆเลยครับและวันนี้นะครับนายตึ๋งหนืดจะมาลองใช้เจ้า Google One โดยการซิงค์ข้อมูลไปฝากไว้บนคลาวด์นะครับแล้วก็ดึงข้อมูลที่เราฝากไว้มาใส่มือถือเครื่องใหม่ให้คุณผู้ชมดูกันนะครับว่ามันใช้งานยังไงไปชมกันเลยครับผมเอาละครับคุณผู้ชมเรามาเริ่มกันเลยนะครับสำหรับการใช้งานแอปพลิเคชัน Google One นั่นเองนะครับซึ่งแอปพลิเคชันนี้คุณผู้ชมสามารถเข้าไปดาวน์โหลดได้ที่ Play Store หรือว่าจะคลิกดาวน์โหลดได้ที่ลิงก์ด้านล่างใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับพอเราดาวน์โหลดติดตั้งเสร็จแล้วนะครับมาเริ่มเปิดใช้งานกันเลยครับปึ๊บเข้าใช้งานครั้งแรกนะครับทางแอปเนี่ยจะให้เราเลือกบัญชี Gmail ที่เราจะใช้สำรองข้อมูลนั่นเองนะครับผมเลือกเป็นบัญชีนี้แล้วกันนะครับปึ๊บ โดยเริ่มต้นเนี่ยเขาจะแสดงคุณสมบัติต่างๆของตัวแอปนะครับจากนั้นนะครับเราก็กดเริ่มต้นด้านล่างได้เลยครับปึ๊บเรียบร้อยครับคุณผู้ชมตอนนี้เราก็เข้ามาหน้า Account ของ Google One แล้วนะครับหน้าแรกสิ่งที่เราจะเห็นเลยนะครับหัวข้อแรกก็คือสิ่งที่ทำได้ฟรีนะครับตรงนี้เราสามารถเข้าไปตั้งค่าการสำรองข้อมูลได้นะครับให้คุณผู้ชมลองเข้าไปเลยครับปึ๊บพอเข้ามาในการตั้งค่าการสำรองข้อมูลแล้วนะครับเราจะเห็นว่าทางระบบเนี่ยจะมีให้เราเลือกสำรองข้อมูลอยู่สามแบบด้วยกันนะครับอันแรกก็คือข้อมูลอุปกรณ์นะครับข้อมูลอุปกรณ์ในที่นี้ก็คือการสำรองพวกรายชื่อเบอร์โทรรายชื่อติดต่อต่างๆที่อยู่ในเครื่องของเรานะครับต่อมาข้อสองนะครับเป็นการสำรองข้อความมัลติมีเดียนะครับตรงนี้ข้อความมัลติมีเดียหลักๆก็จะมีรูปภาพวิดีโอและไฟล์เสียงต่างๆที่เราบันทึกไว้นะครับถ้าคุณผู้ชมต้องการสำรองก็มากดเปิดได้เลยครับปึ๊บและสุดท้ายหัวข้อที่สามนะครับถ้าคุณผู้ชมต้องการสำรองรูปภาพและวิดีโอแบบเต็มความละเอียดนะครับไปยัง Google Photo คุณผู้ชมก็สามารถเปิดตรงนี้ได้เลยครับปึ๊บต่อมามาดูเพิ่มเติมในหัวข้อสุดท้ายกันนิดนึงนะครับสำรองข้อมูลโดยใช้อินเทอร์เน็ตมือถือในที่นี้หมายถึงข้อมูลต่างๆที่เราตั้งค่าสำรองข้อมูลไว้เนี่ยเราจะใช้อินเทอร์เน็ตมือถือสำรองด้วยหรือเปล่านะครับแต่นายตึงหนืดต้องบอกไว้ในที่นี้นะครับถ้าคุณผู้ชมต้องการใช้อินเทอร์เน็ตมือถือในการสำรองข้อมูลเนี่ยมันอาจจะใช้เวลานานกว่าการใช้อินเทอร์เน็ตของ Wi-Fi นะครับเพราะว่าอินเทอร์เน็ตมือถือเนี่ยเอาจริงๆแล้วก็ยังไม่ได้เร็วเท่าอินเทอร์เน็ต Wi-Fi นะครับแล้วก็อาจจะใช้ข้อมูล Data ในมือถือเยอะกว่าปกตินะครับผมโอเคครับเมื่อคุณผู้ชมเปิดตัวเลือกสำรองข้อมูลต่างๆไว้บนนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับคุณผู้ชมก็สามารถคลิกที่ปุ่มสำรองข้อมูลเลยตรงนี้ได้เลยนะครับแต่เนื่องจากคลิปนี้เป็นการสาธิตนะครับนายตึงหนืดขอสำรองข้อมูลเฉพาะข้อมูลอุปกรณ์เฉยๆนะครับเพราะว่ามันจะได้ใช้เวลาไม่นานมากนะครับเดี๋ยวขอปิดสองตัวนี้นะครับโอเคเราก็กดสำรองข้อมูลได้เลยครับปึ๊บกดใช่นะครับปึ๊บตอนนี้นะครับเราก็กำลังสำรองข้อมูลขึ้นไปในระบบคลาวด์ของ Google นั่นเองนะครับตรงขั้นตอนนี้นะครับอาจจะใช้เวลานานหน่อยนะครับนั่นก็ขึ้นอยู่กับว่าข้อมูลในอุปกรณ์ของเราเนี่ยมันมีเยอะขนาดไหนนะครับในการอัพขึ้นไปในบนคลาวด์นั่นเองนะครับผมโอเคครับคุณผู้ชมตอนนี้เราก็ทำการสำรองข้อมูลเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับแต่ก่อนที่เราจะไปดูวิธีการดึงข้อมูลที่เราสำรองไว้ไปใส่เครื่องใหม่เนี่ยเดี๋ยวนายตึงหนืดขออธิบายเมนูด้านบนแบบคร่าวๆกันก่อนนะครับสำหรับเจ้าแอปพลิเคชัน Google One นั่นเองนะครับอย่างที่เราทำกันไปแล้วเมื่อสักครู่ก็คือหน้าแรกนั่นเองนะครับแล้วก็ตั้งค่าสำรองข้อมูลนะครับในหัวข้อต่อมาก็จะเป็นพื้นที่เก็บข้อมูลครับเข้าไปเลยครับปึ๊บในหัวข้อพื้นที่เก็บข้อมูลนะครับเราจะเห็นว่าตอนนี้เนี่ยเรามีพื้นที่เก็บข้อมูลฟรี สิบห้า กิกนะครับผมแล้วก็ตอนนี้เราใช้ไป ศูนย์จุดสี่แปด กิกนะครับผมลืมบอกคุณผู้ชมไปอย่างหนึ่งครับเวลาที่เราอัปเกรดเพิ่มพื้นที่ในการจัดเก็บข้อมูลในระบบคลาวด์นะครับใน Google One เนี่ยข้อดีอีกอย่างหนึ่งก็คือเราสามารถแชร์พื้นที่การเก็บข้อมูลนี้นะครับให้กับสมาชิกในครอบครัวได้ด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นลูกเราแฟนเราอะไรอย่างเงี้ยนะครับสามารถมาแชร์พื้นที่ในการเก็บข้อมูลในแพ็กเกจที่เราเช่าไว้นะครับใช้หลายๆคนมันก็คุ้มค่านะหารหารกันจ่ายผมว่าคุ้มมากๆเลยนะครับต่อมาหัวข้อสนับสนุนครับปึ๊บตรงหัวข้อสนับสนุนเนี่ยถ้าให้ผมเข้าใจก็คือในกรณีที่คุณผู้ชมสงสัยหรือว่ามีคำถามอะไรต่างๆเนี่ยสามารถติดต่อไปทางทีมงานได้นะครับผ่านอีเมลนั่นเองนะครับผมตรงนี้ใครสงสัยอะไรหรือว่าเลื่อนลงมาเนี่ยก็จะเห็นว่ามันมีบทความให้เราอ่านศึกษาเพิ่มเติมนั่นเองนะครับต่อไปหัวข้อสุดท้ายครับก็คือหัวข้อการตั้งค่านะครับปึ๊บตรงหัวข้อการตั้งค่านะครับก็จะมีการจัดการการแจ้งเตือนนะครับแล้วก็การสำรองข้อมูลแล้วก็ด้านล่างเนี่ยจะเป็นแพ็กเกจสมาชิกที่ผมเข้าให้ดูไปแล้วเมื่อสักครู่นะครับเดี๋ยวลองเข้าให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับปึ๊บก็อย่างที่เห็นนะครับเขามีเรทหน่วยความจำแล้วก็ราคาให้เราเลือกเยอะแยะมากมายเลยนะครับโดยเริ่มต้นที่หนึ่งร้อยกิกนะครับก็จะเดือนละเจ็ดสิบบาทนะครับหรือว่าปีละเจ็ดร้อยบาทนั่นเองนะครับถ้าสูงสุดเลยก็คือสามสิบเทราไบต์นะครับเดือนละห้า พันสองร้อยห้าสิบ บาท แต่ในความเป็นจริงแล้วนะครับ คนใช้ทั่วๆไปอย่างเราๆเนี่ยสองเทราไบต์เนี่ยผมก็ว่าเยอะจนแบบเก็บไม่หมดแล้วนะครับผม นี่ก็เป็นหัวข้อโดยคร่าวๆของ Google One นั่นเองนะครับโอเค ต่อมานะครับ ผมจะใช้มือถืออีกเครื่องหนึ่งนะครับ เป็นมือถือเครื่องใหม่เลย นั่นก็คือเจ้า Reno สอง นั่นเองนะครับ ตรงนี้ผมล้างเครื่องมาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมได้ทำการล็อกอินบัญชี Gmail ที่เป็นบัญชีเดียวกับเครื่องนี้นะครับ เครื่องที่เราสำรองข้อมูลนะครับ จากนั้นผมก็ดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน Google One มาติดตั้งเรียบร้อยแล้วนะครับ เอาละเดี๋ยวเรามาเริ่มกู้คืนข้อมูลที่เราสำรองไว้ด้วยแอปพลิเคชัน Google One กันเลยนะครับ เราก็เข้าไปเลยครับ ปึ๊บพอเราเข้ามาแล้วนะครับ เราก็กดเริ่มต้นได้เลยครับ ปึ๊บ จากนั้นมันจะมาที่หน้าเริ่มใช้งานเลยนะครับ เรากดที่ปุ่มร่วมเป็นสมาชิกนะครับ ปึ๊บ หลังจากที่เรารอมาสักครู่นะครับ มันก็จะลิงก์มาหน้านี้แล้วนะครับ ซึ่งเวลาที่คุณผู้ชมใช้เครื่องใหม่แล้วเข้าครั้งแรกเนี่ย มันมาอยู่ที่หน้านี้นะครับ แม้ว่าคุณผู้ชมจะปิดหน้านี้ไปนะครับ มันก็จะวนเวียนอยู่ที่หน้านี้ใช่ไหมครับคุณผู้ชมไม่ต้องตกใจนะ ตรงนี้ผมไม่แน่ใจว่ามันยังเป็นบั๊กของแอปอยู่หรือเปล่านะครับ วิธีแก้ไขก็คือให้คุณผู้ชมรีสตาร์ทเครื่องหนึ่งครั้งครับ ปึ๊บ หลังจากที่เราทำการรีสตาร์ทเครื่องเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาเข้าใช้แอปพลิเคชัน Google One กันเลยนะครับ ปึ๊บ โอเค เรียบร้อยครับ คุณผู้ชมก็จะเห็นว่ามันเข้ามาหน้าปกติแล้วนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ถ้าเราต้องการดึงข้อมูลที่เราสำรองไว้บนคลาวด์มาใส่เครื่องใหม่เนี่ย ให้คุณผู้ชมไปที่การตั้งค่าเลยครับ ปึ๊บ จากนั้นนะครับ ให้คุณผู้ชมสังเกตที่หัวข้อการสำรองข้อมูลครับ คุณผู้ชมจะเห็นว่ามันจะมีการตั้งค่าสำรองข้อมูลกับการคืนค่าจากข้อมูลที่สำรองไว้นะครับ ให้เราเลือกหัวข้อคืนค่าจากข้อมูลสำรองนะครับ ปึ๊บจากนั้นพอเราเข้ามาที่หัวข้อการคืนค่านะครับ ให้คุณผู้ชมกดที่ปุ่มคืนค่าตรงนี้เลยครับ ปึ๊บ กดอนุญาตนะครับ ก็จะเห็นว่าตอนนี้เนี่ยทางระบบนะครับกำลังทำการคืนค่าอยู่นะครับ ให้เรารอสักครู่นะครับ ยิ่งข้อมูลเยอะยิ่งใช้เวลานานนะครับผม เรียบร้อยนะครับคุณผู้ชมทางแถบแจ้งเตือนด้านบนเนี่ยก็จะขึ้นว่ากู้คืน สองร้อย รายการล่าสุดในอุปกรณ์ของคุณนะครับ ทั้งรูปและวิดีโอทั้งหมดแล้วนะครับ อย่างที่ผมบอกคุณผู้ชมไว้ตอนต้นแล้วนะครับ ว่าผมเนี่ยสำรองแค่ข้อมูลภายในมือถือนะครับ ก็จะเห็นว่าในรายชื่อเบอร์โทรนะครับ ก็จะมีเบอร์โทรที่เราเคยสำรองไว้ทั้งหมดเลยนะครับ คุณผู้ชมขึ้นมาเต็มหมดเลยนะครับผมนี่ก็เป็นวิธีการง่ายๆนะครับสำหรับการสำรองข้อมูลไว้บนระบบคลาวด์นะครับใน Google One นั่นเองนะครับแล้วก็ดึงข้อมูลเข้ามาในเครื่องใหม่นั่นเองนะครับและที่สำคัญอย่างที่บอกไปแล้วนะครับยิ่งข้อมูลที่เราสำรองไว้ในคลาวด์เนี่ยมีปริมาณเยอะเท่าไหร่เวลากู้คืนก็จะใช้เวลานานด้วยเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นนายตึงหนืดแนะนำให้คุณผู้ชมเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ต Wi-Fi นะครับเวลาที่เราทำการกู้คืนข้อมูลที่เราสำรองไว้นะครับ และนี่ก็เป็นประโยชน์ดีๆนะครับสำหรับเจ้า Google One นั่นเองนะครับมันเป็นอะไรที่สะดวกและดีมากๆจริงๆนะครับคุณผู้ชมก็ลองนำไปใช้กันดูนะครับนี่ก็คือทั้งหมดสำหรับวันนี้นะครับสุดท้ายนี้ฝากกดติดตามช่องของนายตึงหนืดอีกเช่นเคยครับนายตึงหนืดจะนำอะไรดีๆแบบนี้มาฝากคุณผู้ชมอยู่เรื่อยๆครับผมแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ลากันไปก่อนบ๊ายบายผมจะเก็บ วิดีโอสำคัญไว้บนนั้นเลย